โอ้นี่เสื้ออาอาหนูหยิบโชว์เลยลูก
เธอให้มันแตกนะ
อ่าอย่าให้มันแตกนะนี่นี่อันนี้คืออะไรแชมพู
นี่คือแชมพูผ้าค่ะ
อันนี้เสื้อเสื้อแถมฟรีนะ แต่ต้องรอเปิดเดือนหน้านะครับ
น้
ไม่มีเสียงเอาทำไมไม่มีเสียงครับมีเสียงไหม
ำมันมีเสียงครับ
มีเสียงไหม มีคนบอกว่าไม่มี
น่ะเดี๋ยวนี้ก็มีอาบน้ำโต
อันนี้แชมพู
นี่แชมพูค่ะ
แชมพูแก้ฟันร่วง
ยังไม่แนะนำเรื่อง ที่อาบน้ำ
เอาไหนไหนครีมอาบน้ำอยู่ไหน ครีมอาบน้ำตัวหอมนะครีมอาบน้ำสมุนไพร
เช็ดตัวหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโตโตเป็นสาวเนี่ยพูดรู้เรื่องแล้วหนูต้องมาเป็นแม่ค้านะ
พ่อ
เราเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละจ๋า
พ่อจ๋า ไม่อยากเราไปคุณแม่หนูไปใส่ก่อนแล้ว
โอ้ยหนูอยากขายของ หนูอยากขายของเหมือนขายมะขามใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขายนะให้หนูคุยรู้เรื่องก่อนลูกอยากขายของแล้ว โอเค อันนี้คือแชมพูนะครับโอเค อันนี้คือแชมพูนะแชมพูปุริสายบอกหน่อย
อันนี้คือ อาบน้ำ
ปุริสาย โอ้ยมัน เริ่มเรียนรู้แล้วเราก็ต้องค้าขายนี่แหละ ไม่ต้องไปเป็นเจ้าเป็นนายดอก
อืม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 
อืม
พ่อ
จ๋า
แม่กันลูกไข่กัน ลูกแม่กัน
โอ้อันนี้ อ๋อซื้อเป็นเซตอันนี้สามขวดเก้าร้อยแต่วันนี้เราไม่ขายนะ
ลูกแม่กัน
พ่อจะขายบัตรกลุ่มปิดเดือนธันวาคมก่อนกลัวคุณย่าคุณยายตกหล่นเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะ นะครับเราไปต่อด้วยกันนะครับเหมาเหมาเดือนธันวาคมเปิดแล้วนะครับกดลิงก์ที่กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มไลฟ์ในกลุ่มให้ดูโดยเอาโทรศัพท์ไลฟ์ก่อนนะไม่
ได้เกิดเนี่ย
อ่าแต่แต่ว่าก็คือไลฟ์เต็มเราจะเป็นอ่า อี พี ที่เจ็ดที่แปดที่เก้ากลางเดือนธันวาคมนะ
พ่อ
ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะครับที่มีคุณแอนอรดีแล้วก็มีคืน
บอก พ่อ นี่ค่ะ ที่ไหนอีก
มีคืนเขาดาวด้วยนะครับ
นี่คือคือเนี่ยพ่อ
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยเหมาเหมาคือใครใคร
อะไรคือเดี๋ยวจะให้ให้หนู
ใครที่กดลิงก์ตอนนี้ได้เข้ากลุ่มตอนนี้เลย
ดู แค่มี อะไร อยู่กับพ่อ
สามร้อยห้าสิบห้าบาทสำหรับเหมาเหมาเดือนธันวาคมแต่ว่าพรุ่งนี้จะแถมนะ
เอาไว้
จะแถมมีคอนเสิร์ตปะทะกันกับคุณ
พ่อจะพ่ออยู่กัน
โตวงโตเกียวมิวสิกนะครับแต่จะเอาโทรศัพท์ไลฟ์เราไม่ได้ไลฟ์เต็มรูปแบบพรุ่งนี้เพราะว่า
พ่ออยู่กันนะ พ่ออยู่กัน พ่ออยู่กัน พ่ออยู่กันรักแม่
เล่นสองวงแล้วมัน
เอง
ไม่ได้คุยกันก่อน
ไม่
ยานบ่เหมาะ
ไม่ ไม่อยู่กัน
กลัวมันอาจจะไม่เหมาะ
ที่ อาบน้ำอาบน้ำไม่เล่นกับเลย
ไม่เหมาะสม นะครับก็ก็เดี๋ยวแต่ว่าจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์บรรยากาศแบบรวมๆให้ดูในกลุ่มนะครับก็สนับสนุนหน่อยนะครับคุณย่าคุณยาย เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยอยู่ไหนยกมือขึ้น น้องเพชรยกมือขึ้น เอา กอดกันกอดกัน อ๋ออืม เอา
เดี๋ยวขาหัวเลย
อะไรเนี่ย
อย่าขัดหัว
ยาสระผม ไม่ใช่ยาสระหัว
เธอจับ
ซื้อเป็นรอบก็ได้นะครับรอบอีพีเจ็ดน่าจะเดี๋ยวนะ
ปลาจับผมแม่
อี พี เจ็ดราคาเท่าไหร่แอดมินตอบด้วยนะครับ
เออเออ
เอาเอาเอา
เออ
อี พี เจ็ดราคา
เออ เออ
อี พี เจ็ดราคาเท่าไหร่อ่ะ
เออ เออ
ก็ไม่เห็นเลย
ทำอะไรเนี่ยบู
เออเออ
งู
อะไร
เพชรทำชั่วป้าหนูแต่งูหมดเลย
โอ้ โดนเสื้อเลยเหรอ
จะ
เหม็น
จะจะ
ไหนเหม็นอะไรเหม็นหัว เหม็นผม
ไปไปพ่อ
ไม่สระผม
ไม่ พ่อ
เด็กๆก็ใช้ได้นะครับผลิตภัณฑ์กุลิสายทั้งครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูมีทรีทเมนต์แล้วก็ยาสีฟันด้วยนะแต่แต่วันนี้เราไม่ได้มาไลฟ์ขายของนะ
เดี๋ยวลูกไปเลยนะ ปู
มาไลฟ์ขายบัตรกลุ่มปิดจ๋า
พ่อจ๋า เงินไหนแบบ
อ่ะโอเคไป bye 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 คุณย่าคุณยายก่อน
ไม่อยากจะคุยกับพ่อ
อ๋อ อย่าอยู่อยากอยู่กับพ่อเหรอ ได้นะ
พ่อ
หนูหนูหนูนั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะมานั่งข้างๆนี้โอเคครับ โอเค ต้องให้ยายต้องให้ยายแตนกดให้ ให้ยายแตนยายแตนจ๋ากดให้หนูได้ไหม ได้บอก อี พี เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับแต่ถ้าเหมาเดือนธันวาคมตลอดทั้งเดือนสามร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับก็ขอกำลังใจจากคุณย่าคุณยาย เอฟ ซี ใจเกินร้อยนะครับมีคุณแอนอรดีเช่นเดิมนะครับ อี พี ที่ เจ็ด อี พี ที่เจ็ดนะครับ อี พี ที่เจ็ด อี พี ที่เจ็ดก็คือวันที่ อ่า อี พี ที่เจ็ดงานงิ้วกระนวลนะครับบ้านเกิดบ้านคุณแอนอรดีเลยนะครับวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมนะครับแล้วก็ อี พี ที่แปดวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ต่อกันเลยแล้วก็ อี พี ที่เก้าก็คือคืนเขาดาวคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ซื้อเป็นรอบก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทโอนมาตอนนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงเข้ากลุ่มพอดีวันนี้ผมหยุดครับกลับมา หาน้องพี่น้องพลอยที่ขอนแก่นนะครับก็เลยเดี๋ยวถือโอกาสไลฟ์ประชาสัมพันธ์กลุ่มปิดเหมาเหมาธันวาคมซื้อเหมาก็ได้นะครับเหมา หนึ่งอ่าสามร้อยห้าสิบห้าบาทหรือซื้อเป็นรอบก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม